บทภาวนาเพื่อการผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ จัดปรับร่างกายให้นอนราบในท่าศพ แขนห่างจากลำตัวพอประมาณหงายฝ่ามือขึ้น ขาแยกห่างจากกันพอประมาณ ให้โอกาสตัวเอง ที่จะสร้างความรู้สึกผ่อนคลาย ด้วยใจ แล้วน้อมความรู้สึกผ่อนคลายนั้น แทรกซึมลงไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย ทีละส่วน เป็นส่วนๆไป เริ่มจาก ผ่อนคลาย ที่นิ้วมือข้างซ้าย นิ้วหัวแม่โป้งข้างซ้าย คลาย และผ่อนคลาย นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วมือข้างซ้ายทั้ง5นิ้วของเรา รู้สึกผ่อนคลาย สบาย หลังมือ ฝ่ามือข้างซ้าย รวมทั้งข้อมือของเรา มีความรู้สึกผ่อนคลายเกิดขึ้น ความผ่อนคลาย ปรากฏ บริเวณท่อนแขนซ้าย บริเวณช่วงระหว่างข้อมือถึงข้อศอก ทั่วทั้งท่อนแขนส่วนล่างของเรา รู้สึกผ่อนคลายขึ้น เบาสบายขึ้น ตลอดจนรอบๆข้อศอกข้างซ้าย รับรู้ถึงความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายไปด้วย ความผ่อนคลายเคลื่อนขึ้นมาตามท่อนแขนซ้ายส่วนบน ช่วงบริเวณระหว่างข้อศอกถึงข้อไหล่ ทั่วทั้งท่อนแขนซ้ายตอนนี้ของเรา รู้สึกผ่อนคลาย เบา สบาย ผ่อนคลาย ที่ข้อไหล่ข้างซ้าย ภายใต้วงแขนในซอกรักแร้ ก็รู้สึกถึงความผ่อนคลายปรากฏขึ้น ตลอดจนสีข้างด้านซ้ายของลำตัว ความผ่อนคลายกระจาย ไปทั่วทั้งสีข้างด้านซ้ายของลำตัว ลงไปถึงบริเวณเอวและข้อสะโพกข้างซ้าย กล้ามเนื้อ รอบๆกล้ามเนื้อต้นขาข้างซ้าย ผ่อนคลายขึ้น ความผ่อนคลายกำลังปรากฏอยู่ทั่วบริเวณหัวเข่าข้างซ้าย รอบหัวเข่าตลอดจนภายในหัวเข่า รู้สึกผ่อนคลาย เบา สบาย ความผ่อนคลายปรากฏขึ้นทั่วบริเวณน่อง และหน้าแข้งของเรา เรื่อยลงไปจนถึงข้อเท้าซ้าย ส้นเท้า ฝ่าเท้า และหลังเท้า แม้แต่นิ้วเท้าจนถึงปลายนิ้วเท้าของเรา ทั้ง5 นิ้ว ก็รู้สึกถึงความผ่อนคลาย เบา สบายเกิดขึ้น น้อมความรู้สึกผ่อนคลาย ให้มาปรากฏที่บริเวณมือขวา นิ้วมือ ทั้ง5 นิ้วข้างขวา นิ้วโป้ง ชี้ กลาง นาง และนิ้วก้อย รับรู้ถึงความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบายไปทั่วทั้งฝ่ามือ และหลังมือ แม้แต่ข้อมือข้างขวา ก็รู้สึกถึงความเบาสบายเกิดขึ้น ผ่อนคลายไปทั่วทั้งท่อนแขนขวาส่วนล่าง บริเวณ ที่อยู่ระหว่างข้อมือถึงข้อศอกข้างขวา เริ่มเบาสบายขึ้น ผ่อนคลายขึ้น ตลอดจนข้อศอก บริเวณรอบๆข้อศอก รวมถึงท่อนแขนขวาส่วนบน จากข้อศอกขึ้นไปถึงบริเวณหัวไหล่ขวา ทั่วทั้งท่อนแขนตอนนี้ มีความรู้สึกผ่อนคลาย เบา และสบาย ภายใต้วงแขนซอกรักแร้ รวมลงไปจนถึงสีข้างลำตัวซีกขวาของเรา เป็นความสบาย ผ่อนคลาย ความผ่อนคลายปรากฏขึ้น ที่บริเวณเอว และข้อสะโพกขวาของเรา กล้ามเนื้อต้นขารอบๆต้นขาข้างขวาส่วนบน รู้สึกเบาขึ้นสบายขึ้น ตลอดจนหัวเข่า รอบหัวเข่าขวา ผ่อนคลายและสบาย แม้แต่น่อง ตลอดจนทั่วบริเวณหน้าแข้งก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ผ่อนคลายลงไปถึงข้อเท้าขวา ส้นเท้า ฝ่าเท้า และหลังเท้า แม้แต่นิ้วเท้าทั้ง5นิ้วของเรา ความผ่อนคลายเบาสบายปรากฏขึ้นชัดเจน รู้สึกแม้แต่ปลายนิ้วเท้า มีความเบาสบายปรากฏขึ้น ให้ความผ่อนคลายได้ปรากฏที่บริเวณ ปลายกระดูกก้นกบ ความผ่อนคลายจะเคลื่อน ขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลังตั้งแต่ล่างสุด บริเวณปลายกระดูกก้นกบ จนถึงบริเวณเอว หลังส่วนล่าง กลางหลัง สะบักหลังทั้งสองข้างผ่อนคลายขึ้น แม้แต่บ่าและไหล่ทั้งสองข้างของเรา ความผ่อนคลายยังปรากฏขึ้นที่บริเวณด้านหน้าของลำตัวตั้งแต่ท้องน้อยขึ้นมา จนถึงบริเวณทั่วทั้งหน้าท้องของเรา กึ่งกลางอก ซี่โครง ทรวงอก ไหปลาร้า และบริเวณลูกกระเดือก รอบๆลำคอ ภายในลำคอก็รู้สึก ถึงความผ่อนคลาย เบา สบาย ผ่อนคลายแม้แต่ภายในช่องปาก ขากรรไกร ตำแหน่งที่ลิ้นของเรากำลังวางพักอยู่ในช่องปาก รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ผ่อนคลายขึ้น ทั่วทั้งใบหน้า ริมฝีปาก แก้ม จมูก รอบดวงตา กึ่งกลางหว่างคิ้ว หน้าผาก ใบหู รอบหนังศีรษะของเรา คลาย และผ่อนคลาย ร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า รู้สึก ถึงความผ่อนคลาย เบาสบาย เคลื่อนผ่านร่างกายทะลุปรุโปร่ง รับรู้ว่า ใจของเรา มีความเบา สงบ และเยือกเย็น สัมผัสถึงลมหายใจ ที่มีความเบา ละเอียด ประณีต มีความอ่อนโยน สงบ และนุ่มนวล